สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Anime Maou จากเรื่องอัคคีพิฆาตสวรรค์
ผู้คนมากมายถูกย้ายมาจากค่ายกลเคลื่อนย้ายและในหมู่พวกเขาก็มีผู้อาวุโสที่แต่งกายโอ่อ่าและมีท่าทีที่ไม่ธรรมดาเพียงแค่ชำเลืองมองครั้งเดียวก็พอรู้ว่าเขาเป็นบุคคลสำคัญและเป็นขอบเขตเทียนจุนขั้นสูงสุด ข้างๆผู้อาวุโสนั้นเป็นหญิงวัยกลางคนที่มีกลิ่นไอที่แข็งแกร่งกว่า นางเองก็เป็นขอบเขตเทียนจุนขั้นสูงสุดด้วย และมองเพียงครั้งเดียวก็รู้ว่านางมีตำแหน่งที่สูงกว่ามานาน นางเชิดหัวสูงและมีคนอยู่ข้างหลังนาง50คน ผู้ที่ด้อยที่สุดในนั้นคือขอบเขตเทียนจุนระดับสูงและยังมีขอบเขตเทียนจุนขั้นสูงสุดอีก10คน การมาของคนเหล่านี้ทำให้ฐานไถอูตีเต็มไปด้วยความยินดีเพราะหนึ่งในนั้นคือประมุขตระกูลฐานไถซึ่งเป็นยอดฝีมือสี่ดาว อีกคนหนึ่งก็เป็นผู้อาวุโสจากตระกูลหลัวของภูมิภาคเขตแดนสวรรค์ ตระกูลหลัวนั้นเป็นผู้ปกครองเขตแดนสวรรค์และผู้อาวุโสหลัวก็เป็นผู้ส่งสารที่มีอำนาจในการสังหาร ฐานไถอูตีคิดว่ากำลังเสริมที่มาถึงนั้นอาจทำให้เจียงอี้ตกตะลึงเป็นอย่างมาก แต่เขาคาดไม่ถึงว่าเจียงอี้สั่งการทันทีและจากนั้นยอดฝีมือชุดเกราะดำหลายร้อยคนก็ไม่ลังเลใดๆเลย ทันทีที่เจียงอี้ออกคำสั่งการโจมตีหลายร้อยสายก็หลั่งไหลออกมา พวกเขาเป็นเหมือนกองทัพโลหิตเหล็กที่ฟังเพียงคำสั่งของผู้บัญชาการและจะสังหารก่อนแล้วค่อยนึกถึงผลที่จะตามมา บังอาจนักทันทีที่ประมุขตระกูลฐานไถหงได้รับข้อความจากตระกูล เขาก็รีบขอให้ผู้อาวุโสหลัวปิงนำคนของนางมายังเมืองเพลิงสวรรค์ทันที แต่เขาไม่ได้คาดคิดว่าจะเห็นตำหนักเจ้าเมืองกลายเป็นซากทันทีที่เขาเคลื่อนย้ายกลับมาที่นี่ ยิ่งไปกว่านั้น พื้นที่ทั้งหมดนี้ก็ยังเต็มไปด้วยแขนขาที่ถูกตัดขาดและมือสังหารเหล่านี้ยังจะกล้าสังหารคนของเขาในตอนนี้อีก ฐานไถหงเดือดดาลทันทีและใบมีดโค้งของเขาก็ปรากฏขึ้นพร้อมกลิ่นไออันเย็นเยียบใบมีดโค้งเหล่านั้นไหลเวียนด้วยอักขระโบราณและแท้จริงแล้วมันคือสมบัติที่เชื่อมดวงจิต เขาเพ่งแก่นแท้พลังที่แผ่มาจากตัวเจียงอี้และเปิดใช้งานโล่ศักดิ์สิทธิ์พร้อมกับกำลังจะเคลื่อนไหวทันทีแต่ก่อนที่เขาจะทันได้โจมตี ฐานไถอูตีก็ถูกการโจมตีจำนวนนับไม่ถ้วนพุ่งเข้าใส่และร่างของเขาก็กลายเป็นเศษซากไปทันที ในขณะเดียวกันเสียงสตรีผู้หนึ่งก็ดังขึ้น ฐานไถหงหยุดก่อน หืม ประมุขฐานไถตกใจมากและมือที่เขากำลังจะโจมตีก็หยุดชะงักทันทีผู้อาวุโสของตระกูลฐานไถที่จะโจมตีในตอนแรกเองก็หยุดลงไปด้วยเช่นกันผู้ที่พูดออกมาคือผู้อาวุโสหลัวปิงและคำพูดของนางนั้นเหมือนราชโองการ ผู้ใดกันที่จะกล้าต่อต้านสมาชิกตระกูลหลัว ผู้อาวุโสหลัวปิงใบหน้าของฐานไถหงเต็มไปด้วยโทสะและเขาชี้ไปที่เจียงอี้และคนอื่นๆขณะที่ตะโกนออกมาด้วยความโกรธว่าท่านเห็นมันใช่ไหม มือสังหารพวกนี้กำลังสังหารคนอย่างป่าเถื่อนโดยไม่มียกเว้นนี่มันเป็นการยั่วยุประมุขอาณาเขตหากเราไม่สังหารพวกมันเราจะระงับความโกรธแค้นของผู้คนได้อย่างไร แล้วคนในตระกูลของข้าที่ตกตายไปจะตายอย่างสงบได้อย่างไรฐานไถหงมันอาจมีเรื่องเข้าใจผิดกันในเรื่องนี้อย่าเพิ่งรีบร้อนไปผู้อาวุโสหลัวปิงพูดอย่างเฉยเมยนางน่าจะแก่มากแล้ว แต่นางก็ยังดูเหมือนคนอายุราว 3-40 ปีและยังคงมีเสน่ห์อยู่ นางชี้ไปยังชายกระดำข้างๆเจียงอี้และพูดว่าพวกเขาเหล่านี้ไม่ใช่กองโจรแต่พวกเขาคือกองทัพธงทมิฬกองทัพธงทมิฬ ดวงตาของฐานไถหงหดลงขณะที่ขอบเขตเทียนจุนนับไม่ถ้วนที่อยู่บนฟ้าต่างอยู่ในความโกลาหล พวกเขามองอย่างระมัดระวังและสังเกตเห็นสัญลักษณ์ธงสีดำเล็กๆบนหน้าอกของทหารเกราะดำนี้อย่างรวดเร็ว จากนั้นทุกคนก็หายใจเข้าลึกๆทันที กองทัพธงทมิฬ ฉีเทียนเฉินทำเกินไปแล้วแม้ว่าข้าผู้นี้จะต้องไปรบกวนประมุขอาณาเขตในวันนี้ข้าจะไม่มีวันหยุดนอกจากฉีเทียนเฉินจะให้คำอธิบายแก่ข้าฐานไถหงคำรามออกมาด้วยความเดือดดาลแต่เขาก็ไม่กล้าโจมตี ส่วนเจียงอี้ก็เย้ยหยันอยู่ในใจแต่เขาก็รู้สึกสงสัยว่ากองทัพธงทมิฬนี้น่าเหลือเชื่ออะไรเช่นนี้ แม้แต่ฐานไถหงก็ยังไม่กล้าเคลื่อนไหวแม้แต่ผู้อาวุโสหลัวปิงผู้นี้ก็ยังมีความกลัวที่ไม่สามารถปกปิดได้ ฐานไถชิและซ่งจงเองก็ประหลาดใจเช่นกันและดวงตาของพวกเขาเต็มไปด้วยความสับสนเจียงอี้ไม่ได้มาจากทวีปกูซูหรือเหตุใดเขาจึงระดมกองทัพธงทมิฬได้ อันที่จริงแล้วนี่ก็เป็นครั้งแรกที่เจียงอี้ได้ยินเรื่องกองทัพธงทมิฬเขาเองก็ยังไม่รู้ด้วยซ้ำว่าคนเหล่านี้มาจากไหนแต่เมื่อเขาตัดสินใจที่จะทำลายเมืองเพลิงสวรรค์เมื่อ1 ชั่วโมงก่อน เขาก็ส่งข้อความไปยังผู้ใต้บัญชาของจักรพรรดิแห่งเงาและขอให้พวกเขาระดมพลมาบางส่วนและพวกนั้นก็เป็นกองทัพธงทมิฬเหล่านี้ผู้ใต้บัญชาของจักรพรรดิแห่งเงานั้นบอกว่าในเขตแดนสวรรค์นี้ คนของพวกเขาได้ปกครองเมืองใหญ่และหากพวกเขาต้องการระดมยอดฝีมือพวกเขาก็จะระดมขอบเขตเทียนจุนได้หลายหมื่นคนและยังสามารถระดมขอบเขตเทียนจุนขั้นสูงสุดได้100 คนด้วยหลังจากที่เจียงอี้ส่งข้อความไป ผู้ใต้บัญชาของจักรพรรดิแห่งเงาก็ส่งข้อความไปยังเบื้องบนทันทีและได้รับคำตอบอย่างรวดเร็ว คำตอบนั้นตอบกลับมาว่าให้เจียงอี้เพลิดเพลินได้อย่างพอใจและมันก็ไม่เป็นอะไรแม้ว่าพวกเขาจะสังหารเมืองเพลิงสวรรค์ทั้งเมืองเพราะมีคนที่สามารถทนต่อผลที่ตามมาได้หลังจากได้รับคำตอบนี้ เจียงอี้ก็ไม่ได้คิดมากอีกต่อไปดังนั้นเขาจึงนำถานไถที่มายังตระกูลและขอคำอธิบายแต่ก่อนที่พวกเขาจะให้คำอธิบายประมุขตระกูลหัวก็เป็นคนเคลื่อนไหว เจียงอี้นั้นไม่สามารถสนใจกับเรื่องไร้สาระทั้งหมดเหล่านี้ได้และสั่งการสังหารทันทีใครเป็นผู้นำกองทัพธงทมิฬ แสดงตัวออกมาผู้อาวุโสหลัวปิงตะโกนออกมาอย่างชัดเจนซึ่งดึงเจียงอี้กลับมาจากความคิดของเขาจากนั้นขอบเขตเทียนจุนขั้นสูงสุดจากกองทัพธงทมิฬก็เดินออกมาและป้องกำปั้นของเขา ฉีเทียนอี้คารวะผู้อาวุโสหลัวปิง ผู้อาวุโสหลัวปิงพอใจกับนิสัยของผู้บัญชาการกองทัพธงทมิฬมากนางพูเดยอ่างเฉยเมยว่าเหตุใดเจ้าจึงบุกเมืองเพลิงสวรรค์และเริ่มสังหารผู้คน ประมุขอาณาเขตเคยสั่งไว้ว่าให้ไกล่เกลี่ยข้อพิพาททั้งหมดในเมืองเขตแดนสวรรค์และการใช้กำลังนั้นเป็นสิ่งต้องห้ามเจ้าช่างกล้านักเจ้าไม่กลัวจะนำความโชคร้ายมาสู่ตระกูลของเจ้าหรือเราทุกคนนั้นมีมลทิน ผู้บัญชาการกองทัพธงทมิฬโค้งคำนับพร้อมป้องกำปั้นขณะที่ผู้คนไหลร้อนที่อยู่เบื้องหลังเขาก็คำนับอย่างอ่อนน้อมเช่นกันฉีเทียนอี้พูดอย่างจริงใจว่าท่านประมุขบอกว่าหลังจากจบเรื่องนี้ เราจะไปขออภัยโทษที่เมืองเขตแดนสวรรค์ขอรับตอนนี้ประมุขของเราอยู่ที่โถงวินัยของตระกูลหลัวและกำลังขออภัยโทษอยู่ขอรับหลัวปิงและคนอื่นๆกลอกตากองทัพธงทมิฬนี้ช่างเหมือนคนพาลนัก พวกเขากำลังทำผิดกฎอย่างจงใจและพวกเขาไม่แม้แต่จะกระพริบตาในช่วงการสังหาร พวกเขาค่อนข้างสารภาพบาปอย่างตรงไปตรงมาและเหมือนกับว่าพวกเขากำลังบอกว่าใครก็ทำตามสิ่งที่ประสงค์ได้ แต่ไม่ว่าจะยังไง พวกเขาก็สังหารคนไปแล้วหัวหน้ากองทัพธงทมิฬมีบุคลิกที่ค่อนข้างดีข้าต้องทำความรู้จักกับเขาเมื่อมีโอกาสเจียงอี้ยิ้มอย่างลับๆและเมื่อดูจากสถานการณ์ที่เกิดขึ้น หัวหน้าทัพธงทมิฬนี้ไม่ได้ไปขออภัยโทษและอาจจะไปบงการบางอย่างแบบลับๆอยู่ยิ่งไปกว่านั้นเห็นได้ชัดว่าตระกูลฉีมีอิทธิพลมากกว่าตระกูลฐานไถมากและไม่รู้ว่าพวกเขาแข็งแกร่งเพียงใด ไม่เช่นนั้นฐานไถหงคงไม่ยืนโง่ๆและซ่อนความแค้นเคืองอยู่เช่นนี้ผู้อาวุโสหลัวปิงไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากยิ้มอย่างขมขื่นและพูดว่าเอาละเรื่องนี้โถงวินัยจะตัดสินเองทุกคนแยกย้ายซะฐานไถหง ตระกูลหลัวจะให้คำอธิบายแก่เจ้าตระกูลฐานไถรับใช้ตระกูลหลัวอย่างซื่อสัตย์มาหลายหมื่นปีตระกูลหลัวโปรดให้ความยุติธรรมแก่ตระกูลของข้าด้วย ฐานไถหงทำหน้าบึ้งตึงอย่างน่าสมเพชและคำนับพร้อมป้องกำปั้นไปยังหลัวปิงและเมื่อเจียงอี้เห็นว่าเรื่องต่างๆคลี่คลายแล้วเขาก็โบกมือและพูดว่าไปเถอะกลับเมืองธงทมิฬกันที่มุมของจัตุรัส ทหารกองทัพธงทมิฬไม่กี่คนรีบพุ่งออกไปและพวกเขาอุ้มเด็กทั้งสองไว้นั่นคือเสี่ยวยีและเสี่ยวเทียนและเมื่อเสี่ยวยีเห็นฐานไถที่และเจียงอี้นางก็ตะโกนว่าท่านแม่ท่านอา ฐานไถหงมองไปที่เสี่ยวเทียนและเสี่ยวยีก่อนจะมองฐานไถชี่เมื่อเขาเห็นว่าเจียงอี้กำลังจะพาพวกเขาออกเดินทางไปยังทางเหนือของเมืองเขาก็เดือดดาลอีกครั้งหลังจากที่เจ้าสังหารพวกพ้องของข้า เจ้ายังจะเอาตัวลูกสะใภ้และหลานของข้าไปอีกหรือ หากวันนี้เจ้ากล้าพาใครออกไปข้าจะสู้กับพวกเจ้าทุกคนแม้ว่าจะต้องเสี่ยงชีวิตก็ตามกองทัพเพลิงสวรรค์ฟังคำสั่งข้าเตรียมจู่โจมลูกสะใภ้ หลานเจียงอี้นิ่งและไม่ได้พูดอะไรออกมาแต่ฐานไถที่เดินออกมาจากรถม้าศึกและพูดอย่างเดือดดาลว่าท่านพ่อตานี่เป็นครั้งสุดท้ายที่ข้าจะพูดกับท่านเช่นนี้ข้าขอถามท่านสักหน่อยยามที่สามีของข้าถูกกดขี่ ท่านอยู่ที่ไหน ตอนที่ฐานไถหยาสมรู้ร่วมคิดกับกองโจรและสังหารสามีข้าที่ทะเลแห่งบาปท่านอยู่ที่ไหนตอนที่เราแม่ลูกถูกโจรไล่ล่าในทะเลแห่งบาปท่านอยู่ที่ไหนกัน เราทนทุกข์กับความลำบากมากมายเพื่อกลับมาที่เมืองแต่ตอนที่ฐานไถหยาต้องการจะเข้ามาที่ห้องของข้าเพื่อล่วงเกินข้าตั้งแต่คืนแรกที่เรากลับมาถึงท่านอยู่ที่ไหนกันฐานไถหยาเป็นลูกของท่าน แล้วสามีของข้าไม่ใช่ลูกท่านหรือ ท่านเคยมองมาที่เสี่ยวเทียนและเสี่ยวหยีมาก่อนบ้างไหม ตั้งแต่วันนี้ไปเราแม่ลูกจะไม่มีสัมพันธ์กับตระกูลฐานไถอีกต่อไป และท่านไม่คู่ควรที่จะเป็นปู่ของเสี่ยวเทียนและเสี่ยวหยีด้วย เจ้า ฐานไถหงสั่นเทาไปด้วยความโกรธกลิ่นอายของเขารุนแรงมากจนแทบคลั่ง จากนั้นเจียงอี้ก็พูดอย่างเย็นชาว่ากองทัพธงทมิฬเชื่อฟังคำสั่งข้าเราจะพุ่งไปทางประตูเมืองด้านเหนือสังหารผู้ใดก็ตามที่กล้าเคลื่อนไหวลงมือซะ สิ่งประดิษฐ์ศักดิ์สิทธิ์แฝงของฉีเทียนอี้ถูกปลดออกมาและเขาก็เพ่งไปที่ฐานไถหงและตะโกนว่าผู้อาวุโสหลัวปิงโปรดอภัยให้เราด้วย กองทัพธงทมิฬนั้นเชื่อฟังคำสั่งทหารเท่านั้นและประมุขเราบอกว่าคำสั่งของใต้เท้าเสวียถือเป็นคำสั่งทหาร กองทัพธงทมิฬตั้งค่ายกล ลงมือฉีเทียนอี้ออกคำสั่งจากนั้นขอบเขตเทียนจุนขั้นสูงสุดยืนอยู่เบื้องหน้าเส้นทาง และขอบเขตเทียนจุนขั้นสูงสุด10 คนเพ่งเลงไปยังฐานไถหงและผู้อาวุโสตระกูลฐานไถขณะที่ทหารที่เหลือเริ่มเปิดโล่ศักดิ์สิทธิ์และล้อมรอบเจียงอี้ฐานไถชี่และคนอื่นๆเอาไว้ จากนั้นพวกเขาก็มุ่งหน้าไปยังทางเหนือของเมือง
อย่าลืมติดตามรับชมในตอนหน้านะคะ